ในปีนี้นะคะการแข่งขันโพนแบบนี้เป็นการแข่งขันประเภทโพนเสียงดังนะคะใครดังกว่ากันนั่นคือผู้ที่ชนะนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
และก็
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าของเราที่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการตีโพนมาอย่างยาวนานนะครับกิจกรรมดีๆของเราแบบนี้ต้องขอขอบพระคุณไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงภายใต้การนำของท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับและส่วนราชการทุกส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองพัทลุงจังหวัดแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ผลการตัดสินในคู่สุดท้ายอย่างเป็นทางการอยู่ในมือพวกเราแล้วนะคะ
เลอะได้เลยครับ
ค่ะ เอาล่ะไม่รอนานค่ะเราประกาศกันเลยก็แล้วกันนะคะ ผลการแข่งโพนชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2566 ประเภทโพนขนาดใหญ่ รอบชิงชนะเลิศผลการแข่งขันโพน ก้องคูหาสวรรค์เสียงทุ่มมุมน้ำเงินค่ะชนะด้วยคะแนน3-0 นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ สุดยอดมากครับก้องคูหา
และ ขอแสดงความยินดีกับโพนแสนเหลี่ยมด้วยนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศในปีนี้ไปครองขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับสำหรับก้องคูหาสวรรค์นะครับตีโดยนายธนพลคริ้งคล้ายครับจากค่ายโพนโชคชัยครับ
ค่ะ ค่ะ